สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็จะพามาตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้าเนเปียให้วัวนะคะ นี่ค่ะหญ้าเนเปีย เราปลูกไว้ อันนี้มันยาวเกินแล้วนะคะ มันยาวไปหน่อยหนึ่งแล้วค่ะ แต่ก็วัวไม่มีหญ้ากินก็เลยจะเอามาให้วัว ตัดหญ้าให้วัวค่ะ อันนี้เราไม่ปั่นนะคะ เราให้กินทั้งลำอย่างนี้เลย เพราะว่าไม่มีเวลาปั่น เดี๋ยวเราตัดหญ้าวัวนะ ให้ตัดหญ้าเนเปียให้วัวกันนะคะ ได้หอบหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะคือหญ้าเนเปีย นี่ค่ะหญ้าเนเปีย ตุ่มตัดหญ้าให้วัวค่ะ หญ้าเนเปียก็เยอะนะคะ ร้อนค่ะร้อน นี่ค่ะหญ้าเนเปีย ที่เจ๊ตุ่มตัดให้วัวนะคะ เราเลี้ยงวัววัวเลี้ยงเรานะคะ เราเลี้ยงวัววัวเลี้ยงเราโอ้ยเหนื่อย ร้อน เหงื่อแตกพักเลย นี่ค่ะอีกกอหนึ่ง กอนี้เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะตัดกอนี้นะคะ ตัดหญ้าเนเปียให้วัวค่ะ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็หอบให้วัวนะคะ เดี๋ยวเรายังไม่เสร็จอีกนะคะ ทำงานค่ะทำงานดูเจ๊ตุ่มทำงาน ตัดหญ้าเนเปียก่อนค่ะ นี่ค่ะหญ้าเนเปีย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ คิดการงานใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ อุ้ยเหงื่อ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะโชคดีมีชัย เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ อุ้ยเหนื่อย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ <laughs> โอ้ยสวัสดีค่ะ ตัดหญ้าให้วัวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกันทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกกำลังใจเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะโชคดีมีชัยทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ ตามมาชมช่องเจ๊ตุ่มนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็ขอ อุ้ยเหงื่อ ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะ อยากให้โลกนี้มีความสุข โลกนี้มีความ สุข มนุษย์ทุกคนมีความสุข ให้ทุกคนรวยๆปังๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ มีเงินมีทองทุกคน มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนค่ะ นี่ค่ะหญ้าเนเปียของเจ๊ตุ่ม งามไหมคะ งามมันงาม จะไปให้วัวกินค่ะไม่อันนี้ไม่บดไม่ปั่นนะคะ เอาให้กินอย่างนี้เลย เพราะว่าขี้เกียจไปบด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ